จะให้ดูนะ มันมีสภาวะแค่สองสภาวะเองทุกคน ลอยตัวกับจมนั่นแหละ ลอยตัวกับจม ถ้าเกิดลอยตัวนะ คนที่ลอยตัวอยู่ในสภาวะนี้ได้นะ มันจะเป็นการใช้สำ สำนึกรู้ของเขาว่าจะไหลลื่น อ่า ไม่จมอยู่ในหัว จะไหลลื่นไปตามสัมผัสห้า ไปรับรู้ข้อมูล หรือบางทีก็จะรับรู้อย่างอื่นด้วยรับรู้ความรู้สึก รับรู้อารมณ์ รับรู้อารมณ์ รับรู้ความรู้สึก รับรู้ความคิดของตัวเอง รับรู้สภาวะของตัวเอง รับรู้แรงบันดาลใจที่ได้รับ รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง สภาวะนี้นะ knowing แล้วก็เป็นการประมวลผล รับรู้ประมวลผลเข้าใจ แต่ถ้าเกิดเป็นอีกโหมดนึงอะที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นคนลักษณะของสำนึกรู้ที่ติดอยู่ในหัว จมวอร์เท็กซ์และคิดวนและคิดไม่หยุด หยุดคิดไม่ได้ อันเนี้ยจมอยู่ข้างใน สำนึกรู้จะติดอยู่ข้างในนะ แล้วด้วยเหตุผลของนิสัยของจิตอย่างเงี้ยที่ต่างกันนี่แหละ เลยส่งผลให้สภาวะอีกคนหนึ่งลอยตัว คล่อง จิตเป็นอิสระ สำนึกรู้เป็นอิสระ ไหลลื่น เขาเลยคล่องตัว เขาเลยไม่จม ปล่อยง่าย อยากจะปล่อยก็ปล่อยง่าย มีความรู้สึกอะไรเข้ามา หรือกลัวเข้ามาก็ปล่อยเร็ว ปล่อยถอยลอยตัว ปล่อยถอยลอยตัว เนี่ยคือความไหลลื่น คือความคล่องตัวของสำนึกรู้ที่ถูกฝึกมา จะลอยตัวแบบนี้ แต่ไอ้คนที่จมอยู่ในหัว จิตต้องให้จบ ต้องทำให้เสร็จ ฉันถึงจะเลิก อะไรอย่างเงี้ย อืม ทำงานแล้วกลางวันก็ยังคิดเรื่องงานต่อ กลับมาถึงบ้านในหัวก็ยังวนเรื่องงานอยู่ปล่อยไม่เป็น จมอยู่ในนี้เพราะว่าอะไร มันถูกดูด สำนึกรู้มันถูกดูดเอาไว้ใน vortex ในหัว อืม ออกมาไม่ได้ ก็เลยส่งผลให้จมต่อเนื่อง เครียดต่อเนื่อง กังวลต่อเนื่อง ร่างกายก็เกร็งต่อเนื่อง จมตกลงไปเรื่อยๆ นะคะ จะเป็นแบบนี้ เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเทียบภาวะอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไง ถ้าเกิดอยู่ฝั่งนี้เหรอ ขาขึ้นค่ะ ขาขึ้น สไปรัลดึงขึ้นดังนั้นเลย อยู่ในภาวะอารมณ์ที่เป็นบวกตลอด อืม ปล่อยลอยตัวคือ ปล่อยลอยตัวคลื่นสมองก็จะรีแลกซ์ตลอดผ่อนคลาย มันไม่จิก มันไม่จมอ่ะทุกคน เห็นไหม ไอ้ที่อยู่ตรงนี้มันก็จะลงมาตลอดเป็นขา ชุดขาลง ชุดขาลงดีๆนี่ สไปรัลขาลง โมเมนตัมขาลง อารมณ์ก็จะวนเวียนอย่างเงี้ย นะ อาย เขาจะคิดกับเรายังไง กังวลรู้สึกผิด ช่วยแช่แช่ ไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อ่ะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ มีอะไร grief ความซึมเศร้า อ่า ความกลัว ความอยาก อยากแบบไม่มีเหตุผลนะ อยากแบบไม่มีหลักการ ไม่มีความเป็นจริงเลย โกรธ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ พวกเนี้ย เออ หรือประมาณหลงตัวเองก็มี อ่ะ ก็วนเวียนอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ สภาวะ อันนี้ก็ลอยตัวมาอยู่ข้างบน อันนี้ก็จมโคลนอยู่ข้างล่าง เนาะ สภาวะต่าง พออยู่ข้างบนปุ๊บเนี่ย การสร้างสรรค์ก็ต้องใช้ Pure Positive สร้างแล้วทุกคน สร้างแต่สิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ ให้คนที่อยู่ในบ่อโคลนก็เป็นธรรมดา ก็มีแต่โคลนอยู่รอบตัวก็ต้องคว้าโคลนขึ้นมาสร้าง ถูกไหม ก็สร้างทุกอย่าง สร้างสรรค์ทุกอย่างจากความกลัวเป็นธรรมดานะคะ เหมือนกัน ถ้าเกิดเทียบ วันนี้ก็มาลูกกันเลยนะ ถ้าเกิดเทียบเห็นเนี่ย ข้างบนเนี่ยลอยตัวเนี่ยสัญญาณดีเหมือนคลื่นวิทยุแบบใหม่เนาะดูแลตัวเองดูแลร่างกายดูแลจิตใจทุกอย่างครบถ้วนหมด รับสัญญาณ High Self ได้ลื่นเลย ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะชีวิตก็ดีไม่หลงทางอืม ทำแต่ในสิ่งที่เกิดประโยชน์เท่านั้นกับตัวเองและกับคนอื่นนะคะ ไม่สร้างปัญหาให้ตัวเองแต่อันนี้ก็คือสภาพนี้นะคะ <laughs> ไม่ดูแลอะไรสักอย่างนะเออ คลื่นซ่าคลื่นแทรก เต็มไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นภาพไหมเออ เหมือนกัน ถ้าเกิดพูดถึง heart brain coherence เนี่ยข้างบนเนี่ยก็ heart brain coherence คลื่นสมองจะไหลลื่นมากจะไหลลื่นมากอืมปรับคลื่นสมองได้ง่ายเดินทางภายในได้นะคะ ไม่จิกไม่จมไม่แช่แต่ถ้าเกิดอยู่ภาวะข้างล่างเนี่ย จะเป็น Beta Lock เออกลุ่มเนี้ยจะเป็น Beta Lock คือไม่สามารถหรือเป็นอัลฟาได้แค่ต้นๆตอนที่เหนื่อยมากๆต้องคลายจากภาวะเหนื่อยมากๆล้ามากๆแล้วอย่างเงี้ย อืม นี่คือ Beta Lock นะคะ หรือถ้านั่งสมาธิอ่ะกลุ่มนี้จะเป็นอย่างนี้ ระหว่างวันที่เปิดตาจะเป็น Beta Lock ทุกคน อืมจะเครียดจะกังวลจะตลอดเวลา แต่พอต้องมาฝึกนั่งสมาธิคือมีมีนิสัยจิตมันไปติดที่ใดที่หนึ่งไงพอมีนิสัยในนั่งสมาธิปุ๊บบางทีอ่ะ มันไปได้นะบางทีไปได้นะแล้วไปแช่ในเทต้า ไปล็อกอยู่ในเทต้าแล้วไปต่อไม่ได้ทุกคนคือนิสัยของจิตที่ไปติดอยู่ในที่ต่างๆอ่ะจิตที่ไม่เคลื่อนตามธรรมชาติที่มันควรจะเป็นอ่ะเออมันจะไปล็อกอยู่ในจุดต่างๆได้แบบนี้นะคะ อืมเอฟดี ก็จะเจอหลายเคสอยู่ <laughs> มีเคสพี่คนนึงก็ Beta Lock ดีละตอนนี้เหลือมาแก้เรื่อง Theta Lock อยู่อ่า Theta Lock ก็คือต้องทั้งหมดอะทั้ง Beta Lock ทั้ง Theta Lock คือจิตมันติด จิตมันไม่ไหลลื่นจิตมันติดติดนิสัยติดค้างอย่างไรเนี่ยเออแล้วก็ต้องฝึกใหม่ให้โยกให้ย้าย อ่าคำถามดีมากเลยค่ะคุณนะคะ Theta Lock คือ ติดสุขติดเหมือนเข้าเข้าภวังค์แล้วติดภวังค์อะทุกคน เคยเป็นไหม ไปแช่อยู่ในภวังค์อะ อย่างเช่นที่อาจารย์เจอก็คือเวลาเดินทางภายในอะสมมติสมมตินั่งสมาธิเนาะตามคลิปอาจารย์ใช่ป่ะ มันจะเข้าของเขาจะเป็น auto เลยปิดตาปุ๊บเข้า theta เลยล็อก แต่ของอาจารย์อะตอนในคลิป Guided Meditation อะอาจารย์จะให้ ให้เหมือนกับเคลื่อน เห็นไหมให้ความรู้สึกเคลื่อนไปที่ฝ่าเท้าหายใจก่อนใช่ไหมแล้วก็ย้ายความรู้สึกจากฝ่าเท้าแล้วค่อยๆไล่ขึ้นมาใช่ไหมคะ เออ ถ้าคนที่ สำนึกรู้อ่ะ ไหลลื่นเป็นธรรมชาติและเป็นอิสระ บอกให้โยกไปที่ฝ่าเท้าไปไหมทุกคนลองทำดูก็ได้ สำนึกรู้โยกไปที่ฝ่าเท้ารู้สึกฝ่าเท้าชัดๆไปไหม ถ้าไม่ชัดเนี่ยไม่ไปเอาเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ขยี้ขยี้กันให้ไป ไปไหมคะ หรือเอาเท้าในขยี้กับพื้นให้ชัดๆบางคนไม่ไปทุกคนมันค้างอยู่ข้างในเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง มันค้างอยู่ อืม หรือข้อเท้าเนี้ยไม่ไปที่ข้อเท้าไปเท้าก็ไม่ชัดข้อเท้าก็ไม่ชัดแทบไม่รู้สึกเลยข้อเท้าก็ต้องใช้วิธีขยับข้อเท้าหมุนข้อเท้าให้มันลงไป และลงไปที่น่องไม่ค่อยไปไม่รู้สึกเลยก็ต้องใช้วิธีเกร็งน่องและคลายน่องเกร็งน่องและคลายน่องให้ความรู้สึกมันไป เห็นไหมคนที่สำนึกรู้ไหลลื่นอ่ะสั่งให้ไปที่ไหนก็ไปทุกคน นี่คือสำนึกรู้ที่เป็นอิสระที่มันควรจะเป็นเพราะฉะนั้นการย้ายคลื่นสมองหรือย้ายอะไรพวกนี้มันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาแล้วการที่สำนึกรู้มันไหลลื่นแบบนี้จะจับจะปล่อยจะจับจะปล่อยได้หมดจะจับเรื่องไหนปั้นเรื่องไหนจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่จิกจมจนปล่อยไม่เป็นเห็นไหมคะ ดูได้จากตรงนี้อ่ะคุณพัฒน์พอเข้าใจไหมเออ พอเคลื่อนมาที่เข่าก็รู้ที่เข่าพอเคลื่อนมาที่ก้นก็รู้ที่ก้นไหลก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้คือสำนึกรู้เป็นธรรมชาติเห็นไหมคะแต่ถ้าเกิดติด Theta Lock พวกเนี้ยไม่ยอมไปนะคะ ไปที่ขาไม่ไป จะติดค้างอยู่ในข้างในหัวนี่แหละเพียงแต่ไม่มี vortex อยู่เท่านั้นเองไม่มีความคิดเท่านั้นเองเหมือนกับแช่อยู่ในภวังค์ว่างๆ <laughs> สงบสงบอยู่ข้างใน แล้วไอ้สภาวะเนี้ยเดินทางภายในไม่ได้ไม่ไป แช่นิ่งๆจะไปไหนก็ไม่กล้าไปเดินทางก็ไม่ได้ทุกคน มันติดอยู่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงติดอืม มันมีนิสัยอย่างหนึ่งอยู่ อย่างทำงานอย่างเงี้ยปล่อยงานก็ไม่ได้ งานตามไปทุกที่ แม้แต่แบบเคยไหมลาพักร้อนก็แล้วงานก็ยังวนอยู่ในหัว <laughs> ไม่สามารถปล่อยได้ <laughs> เนี่ย คือเราไม่ได้ฝึกจิตให้ให้แบบปล่อยเป็นไงเราไม่ได้ฝึกจิตให้ปล่อยเป็นมันก็จะค้างแช่อยู่อย่างเงี้ย